ดีค่ะวันนี้เรามาช้อปปิ้งนะคะ เราได้โซฟีเป็นคนเข็นรถนะคะ ผักนะคะผัก ฮะ เย้ อันนี้ potato นะคะ potato โอ้ นี่นะคะซอส curry โอ้มีผัดไทยด้วย ก็ duck breast ด้วย
And
อือฮึ แต่
show show pizza.
<laughs> อันนี้ก็เป็นขนมนะคะ อันนี้ก็เป็นของใช้ทั่วไป ที่ฟันก็เป็นผักผลไม้นะคะ tomato เป็น มะนาว เลมอน แต่ว่า โอ้ I know what I Right, okay. Come closer, don't go too far from there. No, for you. I don't want you go that way.
So shopping.
Um,
Beautiful.
ow.
<laughs> Do you need any help? Do you want me to help you?
No, right. You make video there. That's what we have to, what we have to do.
Got pizzas, chicken wings in there. Tetris.
I think I got some some food here not.
Okay.
And one we have to put on the back here. Right, all done. That's it, turn off here.
Starts walking away.
Right, พูดถึงบ้านก็เก็บของเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้โซฟีไปช้อปปิ้งด้วยนะคะ แม่บ้านก็มาเฮ็ด จัดของเขา ตู้เย็นเรียบร้อยแล้วดูดฝุ่นทำความสะอาดห้องน้ำก็เลยมาเฮ็ดออมนะคะ ออมไก่ใส่บวบๆที่อยากกินเมื่อคืนกับหนึ่งข้าวเหนียวมาดูกันนะคะ นี่นะคะ ออมแม่บ้านกำลังอันนี้อยู่ โอ้ยร้อนร้อนแล้วก็ข้าวเหนียวกำลังนึ่งอยู่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่แหละค่ะที่ไปช้อปปิ้งซื้อกับของ <laughs> ซื้อกับเขามากอะ่ะ เข้าตู้เต็มตู้เย็นเลยนะคะกับผลหมอกผลไม้กล้วยเตรียมสิโรงเรียนสิเปิดเทอม วันพุธนี้นะคะ วันพุธที่จะมื้ออื่นมื้ออื่นวันพุธ <laughs> แมทธิวเปิดวันพฤหัสนะคะ แล้วก็ แรกนี้ไม่ได้ทำงานเพราะว่าจะพา แมทธิวไปส่องฟุตบอลตอนเที่ยงก็ได้พิซซ่าให้ลูกนะคะ แมทธิวกินไปแล้ว อันนี้พิซซ่าของพ่อบ้าน เย็นนี้นะคะ แม่บ้านก็สิได้ออมมาสันทอกินออม อ้าว ค่อยมาดูกันนะคะ ตอนเย็นเป็นยังไงล่ะคะแม่บ้านไปช้อปปิ้งเที่ยวนี้มีคนนี่ให้กันเลยได้ถ่ายคลิปจักหน่อยนะคะ ไปช้อปปิ้ง พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ